สวัสดีครับ ผมธีรยุทธ์นะครับ เป็นนักวิชาการของบริษัทนาวาเทค ผู้ผลิต คิดค้นนวัตกรรมจุลินทรีย์ให้กับทางด้านของบริษัทพูนยั่งยืนนะครับ ที่ภายใต้แบรนด์ว่า Power Five วัตถุประสงค์ในการคิดค้นนวัตกรรมตรงนี้นะครับเป็นงานวิจัยของท่านรองศาสตราจารย์ดร.รพีพันธ์แดงตังกี ท่านเป็นคณบดีวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยเรโจนะครับได้ทำการคิดค้นร่วมกับคณะนักวิจัย เพื่อที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เรื่องของธรรมชาติ เรื่องของชีวภัณฑ์เรื่องจุลินทรีย์ต่างๆ มาให้สำหรับเกษตรกรนาข้าว เราก็ได้มีการคัดสรรสายพันธุ์จุลินทรีย์หลายๆสายพันธุ์ จนสุดท้ายมาจบที่ 5 สายพันธุ์ ในแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเราก็มีการวิจัยว่าเราจะคัดเลือกรุ่นยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อปล่อยลงไปในธรรมชาติ หรือปล่อยในนาข้าวแล้วเนี่ยให้มีประสิทธิภาพในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินในนาข้าวให้มากที่สุด คุณสมบัติของจุลินทรีย์ทั้ง 5 สายพันธุ์นี้จะช่วยในเรื่องของการ 1. ลดการเผาทำให้มีการลด PM 2.5 ที่เป็นปัญหา Talk of the Town ในปัจจุบัน อันนี้เกษตรกรจะไม่มีการเผานาข้าว เพราะว่าฟางทุกเส้น ตอซังทุกตอเปรียบเสมือนทองคำสำหรับพวกเขานะครับเมื่อเราใช้จุลินทรีย์ลงเข้าไปในนาข้าวปล่อยลงเข้าไป ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการย่อยสลายตอซังและฟางข้าว เพื่อให้กลับมาเป็นปุ๋ย แล้วก็ในเรื่องของจุลินทรีย์เองจะช่วยปัญหาเรื่องของการลดข้าวดีดข้าวเด้ง เพราะว่าจะมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่ง จุลินทรีย์ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการย่อยสลายเปลือกของข้าวดีดที่อยู่ในนาข้าวนะครับทำให้มีการลดเรื่องของปริมาณของในเรื่องของข้าวดีดข้าวเด้ง อันที่ 3 ก็คือว่าถ้าจุลินทรีย์ได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพแล้วเขาจะไปย่อยปุ๋ยตกค้างในดินที่มีการตกค้างอย่างโดยเฉพาะฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม เมื่อถ้าตกค้างในดินปุ๊บเนี่ยพวกนี้เขาจะแปรรูปเป็นโมเลกุลอย่างอื่น ซึ่ง ต้นข้าวเองไม่สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในการเป็นอาหารของเขาได้ แต่ถ้าเราได้ใช้จุลินทรีย์ตัวนี้เข้าไปย่อยสลายปุ๊บเนี่ยเขาจะแปรรูปมาเป็นปุ๋ยเป็นโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะให้ทางด้านของต้นข้าวสามารถดึงมาใช้เป็นปุ๋ยได้ การที่เราจะไม่เผานาข้าว1ไร่ จะเป็นการเพิ่มปุ๋ยในนาข้าวของเราอย่างน้อย 20 กิโล อันนี้คืองานวิจัยที่ทำการทดลองแล้วก็ ทำออกมาแล้วนะครับ อันที่ 3 ครับจะเห็นว่าถ้า พื้นดินเราดีนะครับข้าวเจริญเติบโตได้ดีปุ๋ยในดินมีความเหมาะสมจะทำให้เพิ่มผลผลิตที่ผ่านมาในงานวิจัยจากนาข้าวปกติที่เขาทำโดยที่มีการเผานาข้าวเขาจะได้ข้าวอยู่ที่ประมาณสัก500 กิโลหรือ700 กิโลต่อไร่แต่หลังจากที่ไม่มีการเผามีการย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ของ Power Five ไปแล้วเนี่ยจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอย่างเช่นที่ผมไปเจอมาในงานวิจัยที่เราเจอมาแปลงทดลองที่เราเจอมาก็อย่างน้อย 1,000 กิโลหรือ 1,200 กิโลต่อไร่อันนี้คือเป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากนะครับ 1. ลดต้นทุน 2. ลด PM 2.5 3. ลดข้าวดิบข้าวเด้ง 1. เพิ่มผลผลิต 2. นะครับเพิ่มผลกำไรเพิ่มรายได้ 3 คือเพิ่มโอกาส ในการที่จะ ทำให้ เกษตรกร ลดภาระปัญหาหนี้สินต่างๆมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ทุกท่านได้ให้ความสนใจขอฝากตัว Power Five นะครับตัวนี้ไว้ให้เกษตรกรพี่ๆเกษตรกรชาวนาลองทดลองใช้ดูครับอันนี้มีโครงการที่มีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านได้ทำการสนับสนุนชาวเกษตรกรโดยเฉพาะวันนี้ที่ปทุมธานีได้มีการนำมาแจกเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการเพิ่มผลผลิตและลดการเผานะครับขอบคุณครับ